สำหรับคู่ชิงคู่แชมป์ในช่วงเจาะตลาดหุ้นใน Stop Loss นะคะช่วงนี้เราจะมาดูเปิดทำการซื้อขายกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าแกว่งตัวค่อนข้างจะสวิงนะคะเพราะว่าเปิดในแดนสีเขียวบวกค่ะแล้วก็ย่อลงมาตอนนี้ติดลบซะแล้วนะคะสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนทั้งตลาดฟิวเจอร์รวมไปถึงตลาดหุ้นควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปดูที่ตลาดฟิวเจอร์กันก่อนนะคะพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าอยู่ในสายกับเราค่ะคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนฟิวเจอร์ในช่วงเช้าวันนี้นะคะกรอบการแกว่งตัวก็ค่อนข้างจะสลับ sideway นะคะจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
ครับ คุณลุยเรา long มา4วันแล้วนะครับ
ค่ะ
เรา long มานะครับยังเป็น long อยู่นะฮะ long ก็เป็นย่อ long นะครับแนวรับที่สำคัญก็คือ 962.9 นะครับ แนวรับอีกแนวรับหนึ่งคือ 959.1 นะฮะ
ค่ะ
ลองวันนี้ตลาดน่าจะอ่อนนิดนึงเพราะว่ามีปรับฐานในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับฉะนั้นก็รอย่อเราค่อยรอนะครับ
ค่ะรอ
ตัวแนวรับที่แถวแนวรับที่บอกนะครับคือ 962.9 นะครับ กับ 959.1 นะฮะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านนะก็จะเป็น 969 นะฮะ
ค่ะ
974 นะครับจะเป็นกรอบของการเป็น ย่อลองอยู่ยังลองอยู่นะครับ
คนที่ถือสถานะลองตามมาหลายวันนะคะควรจะต้องมีการตั้ง
ก็ยังถือต่ออยู่ฮะยังถือได้อยู่
จุดทำกำไร ค่ะถือได้อยู่แต่ว่า
โดยมี stop loss ที่ 961.8 นะฮะ
961.8
.7 นะฮะ 961.7 ถ้าปิดต่ำกว่าเนี่ยเป็น
.7
stop loss นะครับ
ค่ะยังคงจะต้องเทรดสั้นอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ก็ยังเป็นเทรดสั้นสำหรับคนที่เทรดสั้นแต่คนที่ long มาจากข้างล่างนะครับก็ยังถือ long ถือ run ได้อยู่นะ
ค่ะ
ตราบใดถ้าไม่หลุด 961.8 เนี่ยคนที่ถือ long มายัง run ได้อยู่นะฮะ
ค่ะ
คนที่ไม่ชอบเทรดนะครับแต่คนที่เทรดก็คือต้องเทรดสั้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะในทางตรงข้าม 961.8 นะคะถ้าเกิดสมมติว่าคนถือ long จะต้อง stop loss นะคะในจุดนั้นเราจะเปิดสถานะ short ได้ไหมคะ
เปิด short ได้ไหมก็น่าจะได้นะ
ค่ะ
ดูตอนเย็นเลยนะครับตอนสิ้นวันเลยนะฮะ
ค่ะ สำหรับเทรนด์ของฟิวเจอร์ช่วงนี้มีเทรนด์หรือยังคะหรือว่ายังเป็นกรอบ sideway อยู่คะ
เป็นการ rebound นะฮะ
ค่ะ
เป็น rebound อยู่ rebound ก็คือเป็นขึ้นอยู่นะฮะ เป็นขึ้นในลงนะฮะ
ค่ะ
เป็นขึ้นในลงอยู่นะครับ ซึ่งก็สามารถขึ้นได้ถึงก็978 980ทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าถ้าจะขึ้นให้จบนะครับก็คงจะประมาณแถวๆนั้นนะฮะแสดงว่าก็ยังเป็นขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายสำหรับตลาดฟิวเจอร์ช่วงนี้ด้วยค่ะ
ก็ยังเป็นย่อ long นะฮะอย่าไปไล่
ค่ะ
long นะครับยังเป็น long อยู่นะครับ ส่วนใครถ้าจะ short ก็ต้องรอสัญญาณที่เป็นสัญญาณ reversal จากข้างบนลงมานะครับ
ค่ะ
หรือเป็นสัญญาณขายจากข้างบน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะฮะตอนนี้ยังเป็นสัญญาณ long อยู่นะครับ สัญญาณขายยังไม่เกิดนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
กับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาที่ตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีนะคะ 1,500 จุดเราก็ยังยืนไม่ได้นะคะ ปัจจัยในช่วงหลังจากนี้มีอะไรที่ต้องจับตา ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการนะคะ กับนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเราอยู่กับคุณกิตพล ไพรไพศาลกิจค่ะ คุณกิตพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แนวโน้มของตลาดหุ้นค่อนข้างจะสวิงตัวนะคะ เมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะขยับขึ้นมาปิดบวกได้สำหรับวันนี้เปิดบวกตอนนี้ติดลบลงไปซะแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวของตลาดเราคาดว่าน่าที่จะไม่ไปไหนไกล แต่ว่าจิตวิทยาการเก็งกำไรจะเป็นบวกฮะ
ค่ะ
ที่ไม่ไปไหนไกลเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับมี 2 เรื่องที่มาหักล้างกัน ผลประกอบการกลุ่มธนาคารเมื่อวานออกมาตัวแรกตั้งสำรองสูงกว่าที่คาดในตัวทิสโก้นะครับเพราะฉะนั้นคงเป็นแรงกดดันในกลุ่มธนาคาร
ค่ะ
อันที่ 2 ก็คือตัวของทางด้านกลุ่มน้ำมันนะครับต้องบอกว่าแนวโน้มทิศทางราคาน้ำมันยังมีโอกาสที่จะอ่อนตัวหลังจาก OPEC ก็คาดว่า demand ของตัวน้ำมันในปีนี้ยังค่อนข้างที่จะต่ำอยู่ แล้วก็การผลิตเนี่ยสูงสุดในรอบ 3 ปี เพราะฉะนั้นโดยภาพรวม
ค่ะ
sector ใหญ่ๆค่อนข้างจะกดตลาด ถึงแม้ว่าเราจะมีจิตวิทยาเชิงบวกจากฝั่งยุโรปมาช่วยเนี่ยก็ทำให้ตลาดอาจจะยังไม่ไปไหนไกลมากครับแต่ว่าโดยโมเมนตัมการเก็งกำไรรายตัวผมยังคิดว่าเป็นบวก แล้วก็จะเห็นการผลักดันสลับกลุ่มอื่นเนี่ยขึ้นมาเก็งกำไรในวันนี้ครับ
โมเมนตัมที่ว่านี้จะส่งผลให้กรอบการเคลื่อนไหวของ SET Index อยู่ในบริเวณไหนคะ เราขออนุญาตมาดูกราฟเซตประกอบกันนิดนึงนะคะ
ครับ
สำหรับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนเราก็พยายามจะลุ้นที่ 1,500 จุดนะคะก็
ครับก็ต้องบอกว่าคงจะอยู่ในกรอบ 1,480 ถึงประมาณ 1,500 จุดนะครับก็คือขึ้นลงไม่เกิน
ค่ะ
10 จุด จริงๆ อาจจะบวกลบ 5 จุดได้ซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มที่ถ้าวันนี้กลุ่มที่ถูกสลับขึ้นมาเนี่ยเป็นในกลุ่มของทางด้านพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นกลุ่มเดินเรือหรือว่าเป็นพลังงานโดย selective บางตัวเนี่ยผมคิดว่าในภาพตรงนี้จะทำให้ตัวของตลาดเนี่ยไปไหนไม่ได้ไกลมากครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านสำหรับภาพระยะสั้นอยู่ที่บริเวณไหนคะ
แนวรับระยะสั้นก็คือจุดที่เขาเบรกขึ้นมานะครับคือ 1,485 จุดนะครับแล้วก็ในตัวของท่านแนวต้านระยะสั้นเนี่ยก็จะอยู่ในโซน
ค่ะ
1,495 ถึง 1,500 จุดครับ
ค่ะเราคาดการณ์เรื่องของผลประกอบการได้ไหมคะแล้วก็คาดเดาไปถึงเรื่องของการทิศทางของหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีหลังตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงมุมมองยังไงบ้างคะ
ในภาพทิศทางหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเราคิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบ 1,450 ถึงประมาณ
ค่ะ
1,600 จุดนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะสั้นเนี่ยจะไม่มีปัจจัยบวกที่มากพอที่ผลักดันให้ตลาดไปไกลๆนะครับเราคงจะรู้สึกน่าเบื่ออยู่นิดนึงกับการที่เห็นตลาดเนี่ยแกว่งในโซนประมาณสัก
ค่ะ
1,480 หรือว่าขึ้นไปก็อาจจะได้แค่ 1,500 ต้นๆนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในภาพของหุ้นรายตัวบางจังหวะจะมีจุดที่น่าสนใจหุ้นบางตัวที่ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับอย่างกลุ่มท่องเที่ยวนะครับอย่างสายการบินอย่างตัวของทางด้านพลังงานบางตัวอย่างบ้านปูเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่ามีโอกาสที่จะโดดเด่นกว่าตลาดโดยรวมเพราะฉะนั้นในภาพของครึ่งปีหลังนะครับใครที่ซื้อหุ้นกระจัดกระจายก็อาจจะ ลำบากนิดนึงแต่ว่าใครที่มองไปหุ้นเป็นรายตัวก็ต้องบอกว่ายังมีภาพที่ดีอยู่ครับ
ค่ะแสดงว่าถ้ามองที่ 1,450 จุดนะคะตอนนี้ถือว่าเราอยู่ในโซนที่ใกล้ๆ bottom เหมือนกันก็คือเป็นจังหวะในการซื้อได้ไหมคะ
เรามองว่าภาพก้ำกึ่งนะครับมีโอกาสที่ต้องบอกว่า 1,450 จุดนี้เราอาจจะไปเห็นอีกครั้งหนึ่งช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยก็ได้เพราะฉะนั้นตลาดเราคงจะอยู่อย่างเงี้ยครับด้วยสภาพคล่องที่สูงเราอาจจะไม่ได้ลงไปเยอะมากแต่ว่าปัจจัยบวกเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นกลับมาสักทีเนี่ยก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นเราก็จะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์อยู่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนควรจะต้องกำหนดยังไงดีคะสำหรับนักลงทุนค่ะ
อันที่1เลยก็คือมองหุ้นเป็นรายตัวนะครับแล้วก็อันที่2หุ้นหลายตัวที่สะท้อนปัจจัยลบไปมากๆแล้วผมคิดว่าเสี่ยงต่ำกว่าตลาดโดยรวมนะครับก็
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยจะเป็นการเลือกหุ้นรายตัวที่ปัจจัยตอบรับในช่วงของทั้งครึ่งปีหลังครับ
ค่ะอย่างนี้แนะนำเป็นกลุ่มไหนตัวไหนคะสำหรับโอกาสในการลงทุน
เรามองว่าตัวของทางด้าน1นะครับระยะสั้น1เดือนกลุ่มเดินเรือสะท้อนปัจจัยลบไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงไซเคิลค่าระวางเรือที่เป็นขาขึ้นอันที่2พลังงานบางตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแล้วก็น่าจะมีผลประกอบการที่ยังดีอยู่นะครับตัวบ้านปูตัวบางจากเองก็จะมีปันผลระหว่างกาลที่ดีในช่วงของทางด้านระหว่างกาลตัวของทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
หุ้นท่องเที่ยวนะครับโรงแรมสายการบินเราคิดว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าโรงแรมอาจจะต้องทยอยซื้อสักนิดหนึ่งเพราะว่าราคาอยู่ในจุดที่สูงนะครับแล้วก็ พวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่เราคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะโดดเด่นกว่าตลาดโดยรวมแล้วก็ในช่วง1สัปดาห์ การเก็งกำไรหุ้นรับเหมาสามารถทำได้ครับ
ค่ะแต่ว่า top pick จริงๆทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามีหลายตัวตัวไหนดูโดดเด่นสุดคะ
ถ้าวันนี้ที่เลือกมาคุยกับนักลงทุนนะครับเราก็เลือกตัวบ้านปูมาคุยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟประกอบกันด้วยนะคะสำหรับบ้านปูมี story ดียังไงคะและเชิงเทคนิคน่าสนใจขนาดไหนทำไมถึงเลือกมาเป็น top pick คะ
ตัวของทางด้านบ้านปูนะครับที่เราเลือกมาก็ต้องบอกว่าราคาปัจจุบันเป็นราคาที่ดูน่าสนใจครับปัจจุบันบ้านปูนี่ต่ำกว่าราคา book value หรือมูลค่าทางบัญชีแถวประมาณ 27-28 บาทพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างน่าสนใจอันที่2ก็คือภาพของกำไรไตรมาส
ค่ะ
3 น่าจะเป็นภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยบ้านปูจะเกิด transformation หรือการเปลี่ยนโฉมไปเลยจากเดิมซึ่งทำธุรกิจถ่านหินเนี่ยไปสู่รายได้ที่มาจากธุรกิจพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นภาพของเขาก็เหมือนกับตอนที่เราซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนล่วงหน้าก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับตัวบ้านปูเราเห็นภาพชัดเจนในเรื่องของการฟื้นแล้วก็ในตัวไฟฟ้าจากหงสาที่จะทยอยเข้ามาด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สร้าง
ค่ะ
value ให้กับทางด้านของบ้านปูถ้าในวันอนาคตข้างหน้าถ่านหินดีขึ้นก็จะเป็นตัวช่วยแต่วันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้คาดหวัง สิ่งที่จะมาจากถ่านหินเลยนะครับก็มองว่าจุดซื้อตัวนี้เป็นจุดซื้อที่ดีนะครับแล้วก็ใครที่เคยติดบ้านปูไว้ในราคาสูงๆเช่น600
ค่ะ
800 ก็คือ 60-80 ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะที่ดีที่น่าจะหาโอกาสในการที่จะถัวหรือว่าเพิ่มน้ำหนักการลงทุนครับ
ค่ะแสดงว่าจุดนี้ก็สามารถที่จะทยอยรับได้นะคะโดยมีแนวต้านที่เท่าไหร่แล้วก็ราคาที่เหมาะสมนะคะมีอัพไซด์มากไหมคะ
เรามองว่าตัว upside นะครับถ้าไปดูราคาเหมาะสมทางพื้นฐานของบ้านปูเนี่ยตลาดจะให้ไว้ประมาณแถว 30 ต้นๆนะครับเราก็มองว่าราคาเหมาะสมปีนี้อยู่ที่
ค่ะ
33 บาท ปีหน้าอยู่ที่ 36 บาท ถ้ามองแนวต้านหรือเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์เนี่ยระยะสั้นอาจจะติดแนวต้านใหญ่ๆแถวประมาณ 28 บาทก่อนครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะจับจังหวะก็ได้ด้วยเช่นกัน
ก็เราคิดว่าถ้าในเชิง trading ก็จะมีจุดทำกำไรแถว
ค่ะ
28 แล้วก็ในเชิงการลงทุนระยะยาวเนี่ยการอ่อนตัวเป็นจังหวะในการสะสม แล้วก็ลุ้นเป้าหมายแถวประมาณ 33-36 ครับ
ค่ะขออนุญาตมาดูหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ให้นิดหน่อยนะคะว่าควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงบ้างนะคะขออนุญาตดูเป็นรายตัวเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ธนาคารพาณิชย์ครั้งที่แล้วเรามีคุยกันไปบ้างนะครับว่าต้องบอกว่าในตัวกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ฟื้นขึ้นมาแรงในช่วง 2-3 วันเนี่ยบางตัวจะเริ่มมาถึงแนวต้านระยะสั้นครับอย่างเช่น KTB เนี่ยจะมีแนวต้านระยะสั้นที่ประมาณแถว
ค่ะ
18-19 บาทนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นมาเมื่อวานเกือบมาชน 17.90 บาทวันนี้อาจจะเจอหย่อนตัวลงบ้างแถว 17.6 17.5 หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
17.4 นะครับในโซนนี้ยังเป็นโซนที่ต้องบอกว่า น่าสนใจในเชิงของการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
ตั้ง stop loss อยู่ที่ประมาณ 17.30 บาทนะครับก็สำหรับตัวของ KTB ยังมองว่าเป็นแค่การ take แล้วก็มีโอกาสจะแกว่งขึ้นก็ stop loss 17.30 บาทครับ
20เรามีโอกาสเห็นไหมคะเร็วๆนี้
คิดว่าถ้าดูแล้วในเชิงโครงสร้างตัวของทางด้าน 20 บาทเป็นแนวต้านที่แข็งนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยในเป้าหมายของการฟื้นตัวในเชิงลักษณะของ technical rebound เนี่ยตัวนี้น่าจะไม่ผ่าน 19 บาทเพราะฉะนั้นคิดว่า 20 บาทรอบนี้ยังไม่เห็นครับ
ค่ะ
ตัวที่2นะครับก็คือตัว SCB นะครับ SCB วันนี้ก็จะเสียทรงลงมาเหมือนกันเพราะว่าการตั้งสำรองที่เยอะของตัว Tisco เมื่อวานเนี่ยส่วนหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับหนี้ของ SSI โดยตรงนะครับดังนั้นการที่ตัวของทางด้านตั้งสำรองของ
ค่ะ
Tisco เยอะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยKTB กับ SCB ซึ่งก็มี SSI เหมือนกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็จะเป็นคู่กรณีโดยตรงที่วันนี้เลยมีแรง take ออกมาแรงนะครับก็ตัวของทางด้านSCB นะครับต้องบอกว่าการที่ขึ้นมาแถวประมาณ 157.5 เนี่ยใกล้เป้าหมายการฟื้นตัวทางกลยุทธ์ที่ 158 บาท เพราะฉะนั้น 1 อาจจะจบการฟื้นตัวแล้วก็ได้ หรือว่าถ้าปรับลงมานะครับถ้าใครจะเสี่ยงเก็งกำไรเนี่ย
ค่ะ
ตัวของทางด้าน stop loss ก็อยู่ที่ประมาณ150 บาทครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเป้าที่ประมาณ 156 ครับ
ค่ะตัวอื่นเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวของทางด้าน BBL นะครับ BBL ก็ต้องบอกว่าฟื้นขึ้นมาได้ดีที่สุดในรอบนี้ตัวหนึ่งเลยนะครับถ้าดูในเชิงโครงสร้างเพราะขึ้นไปถึง 181 82 เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าความเสี่ยงที่มันจะจบรอบการฟื้นตัวไปแล้วก็จะมีนะครับตรงนี้ถ้าจะเสี่ยงเก็งกำไรหรือคนที่บริหารความเสี่ยงได้เนี่ยก็ตั้งรับแถวๆนี้ครับ176 บาท จุด stop loss จะอยู่ประมาณที่ 174 บาท 50นะครับแล้วก็ มีเป้าของการเหวี่ยงที่ประมาณไม่เกิน 182 บาทครับ
ค่ะสำหรับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะในช่วงนี้เองหุ้น Big Cap เป็นยังไงบ้างคะ
ในช่วงนี้ Big Cap อาจจะไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเจอต้องบอกว่ามันไม่เหลือตัวไหนไปนะครับเพราะว่า 1 กลุ่มธนาคารยังมีโอกาสสวิงเพิ่มขึ้นแต่ว่าพอขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุดที่มันมี
ค่ะ
downside ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสั้นอาจจะเจอแรง take ในวันนี้ตัวกลุ่มพลังงานเจอเรื่องของราคาน้ำมันเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าไปดูแล้วคนที่ได้น่าจะเป็น small medium cap เนี่ยที่น่าจะโดดเด่นมากกว่านะครับวันนี้ถ้า Big Cap บางตัวที่จะถูกผลักดันขึ้นมาค้ำยันตลาดเนี่ยอาจจะเป็นพวกของพวก โรงพยาบาลนะครับหรือว่าค้าปลีกเป็นบางตัวที่มีผลประกอบการที่จะดีนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าจะยังไปไหนไม่ไกลมากครับเราคิดว่าน้ำหนักตอนนี้จะอยู่ที่พวก small cap แล้วก็ medium cap มากกว่าครับ
ค่ะสุดท้ายเราขอมาดูกลุ่มเดินเรือสั้นๆกันนิดนึงนะคะสำหรับอัตราค่าระวางเรือที่มีแนวโน้มของการขยับขึ้นมานะคะตัวไหนที่ดูโดดเด่นบ้างคะสำหรับเดินเรือ
เดินเรือนะครับเราก็จะมีในตลาดหลักๆอยู่
ค่ะ
3 ตัวก็คือตัวของทางด้าน
ค่ะ
TTA PSL แล้วก็ทางด้านของ TTA นะครับถ้าวันนี้ ปกติเราเชียร์ TTA มาหลายวันที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้ถ้าสำหรับในรายการนะครับถ้านักลงทุนมองอยู่เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
PSL ดูน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
TTA เนี่ยผ่านแนวต้านที่ 13 บาท 20 ขึ้นมาทำให้เหวี่ยงแรงขึ้นไป แล้วก็วันนี้ไปทดสอบใกล้ๆ 14 บาทแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เหมือนกับ
ค่ะ
lead ในเชิงของ pattern ว่านำมาก่อน แต่ว่าในตัวของทางด้าน PSL เนี่ยเพิ่งผ่าน 9 บาท 10 ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันเหมือนกับว่าเพิ่งผ่านมาเป็นวันแรกนั้นยังมีโอกาสในการที่สวิงหรือว่า 1 ถ้าจะ cut loss มันก็จะค่อนข้างใกล้แนวรับ ซึ่งทำให้โอกาสที่จะ take ตัวขึ้นไปได้เนี่ยมันดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเก็งกำไรแล้วเนี่ยบริหารความเสี่ยงง่าย จุด cut loss ไม่สูงเกินไปเนี่ยตัว PSL จะดูน่าสนใจกว่าครับ ก็การเก็งกำไร
ค่ะ
PSL จะมีจุดที่เล็งทำกำไรแถวประมาณ 10-11 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 9 บาท 10 ครับ
ค่ะส่วนตัว TTA ล่ะคะที่ขยับขึ้นมาควรจะต้องมีการเทคออกไปไหมคะเพราะว่าปกติวิ่งไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ค่ะ
TTA ด้วย pattern ที่นำหน้ามาก่อนแล้วผมคิดว่ามันแสดงถึงความแข็งแกร่งของหุ้นมากกว่านะครับแล้วก็ค่าระวางซึ่งเป็นขาขึ้นจนกระทั่งถึงประมาณสัก
ค่ะ
ในเดือน 8 ได้ อย่างน้อยที่สุดในช่วง
ค่ะ
1 เดือนข้างหน้าโมเมนตัมของการเก็งกำไรกลุ่มเดินเรือน่าจะเป็นบวกครับก็ถ้าไม่ได้หลุดกับ 13 บาท 20 ลงมา ผมคิดว่าTTA ภาพการฟื้นตัวยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็น่าจะมีโอกาสลุ้นแถวประมาณ 15-16 บาทครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณกิตพลคะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับนักลงทุนทั้งพอร์ตของการ trading แล้วก็พอร์ตของการลงทุนด้วยค่ะ
ก็ตลาดในช่วงนี้คงไม่ไปไหนไกลมากครับ
ค่ะ
1,480 ถึงประมาณ 1,500 หรืออาจจะเกิน 1,500 ได้บ้าง แต่ยังไม่ไปไหนไกลมาก สิ่งสำคัญในช่วงนี้จะไม่ใช่การเดาตลาดให้ถูก หรือเดาให้เซ็ตถูกนะครับ แต่ว่าเป็นการเลือกหุ้นรายตัวนะครับ
ค่ะ
โดยเน้นตัวที่เพิ่งฟื้นหรือว่าไม่ใช่แค่ดีในไตรมาส 2 แต่ต้องเล็งดีไปถึงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ด้วย เพราะว่าถ้าเราพลาดช็อตใดช็อตหนึ่งเนี่ยยังมีช็อตอื่นเป็น spare ช่วยเราในการเก็งกำไรไปได้ครับ ก็อยากให้มองผลประกอบการที่ดีในช่วงครึ่งปีหลัง แล้วก็ที่เราคุยในรายการวันนี้ก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะเผื่อหุ้นพวกนั้นไว้แล้วครับ
ค่ะแล้วก็ยังคงมอง 1,600 จุดนะคะในครึ่งปีหลัง
ก็ยังคงมองว่าเป้าหมายของเรา SET Index 1,620 ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสไปทดสอบใกล้ๆ 1,600 ในช่วงครึ่งหลังปีนี้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสในการลงทุนอยู่นะคะคุณกิตพลก็แนะนำกันมาหลากหลายตัวทำการบ้านหาจังหวะรับกันให้ดีนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณกิตพล ไพรไพศาลกิจจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของคู่ชิงคู่แชมป์แล้วนะคะช่วงนี้ธนวรรณ ปณโชติรวมถึงทีมงานทุกคนลากันไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ